ทอดไข่ให้น้องเหมียวค่ะ ไม่ต้องการอะไรมากมาย ร่อนร่อน สีทองกับแม่จะกินไม่เหมือนเราเนาะ ร่อนร่อนร่อนให้บาง จะค่อยๆร่อนไปนะคะ ยายน้อยไม่ได้ใจดีทอดไข่ให้น้องเหมียวนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าวันนี้ไข่มันไม่หอมมันทะแม่งทะแม่ง ก็เลยจะทอดให้น้องเหมียวค่ะ เดี๋ยวอันนี้ไม่หมด เดี๋ยวเท เทไว้เป็นบางส่วน มาร่อนต่อ ต้องใจเย็นๆนะคะ ทอดไข่ให้น้องเหมียวไม่ได้ทอดให้คนค่ะ ค่อยๆไล่ไล่ไปให้มีความหอม ไม่ให้มีน้ำมันเกาะค่ะ ผ่อนไฟ ตะกุยตะกุย พัก เรียบร้อย ปิดแก๊ส เราไปดูกันว่าน้องเหมียวจะอร่อยขนาดไหน อย่าบอกนะคะว่าหอม เพราะว่าไข่ที่เห็นนี่เป็นไข่ที่ค่อนข้างจะเน่าแล้ว พอเทาะออกมาแล้วมีกลิ่น ก็เลยต้องเป็นของน้องเหมียว ใช่ว่ายายน้อยจะมี อ่า เขาเรียกว่ากำลังทรัพย์ซื้อไข่มาให้น้องเหมียวนะคะ อันนี้พอดีเขามีกลิ่น เป็นไข่ที่มีกลิ่นก็เลยให้น้องเหมียวค่ะ เขาจะกินไข่ทอดไหม อันนี้สีทอง อ่ะ อันนี้แม่ เพราะอะไรยายน้อยจึงรู้ว่าน้องเหมียวของยายน้อยกินไข่ทอดเพราะว่าครั้งหนึ่งทอดแล้วลืมเก็บค่ะท้ายสุดท้ายออกมาไข่หมดค่ะคอยดูนะคะนุ่นนุ่นอีกค่ะ เดี๋ยวยายน้อยจะจอดเวลาให้เพื่อนๆดูนะคะนั่นอร่อยใหญ่เลยค่ะเนี่ยเห็นไหมคะแทนที่จะกินในถ้วยเอาออกนอกถ้วยเฉยเลย แม่ยังกึกกึกกักกักแม่ยังคิดว่าของคน อร่อยละวันนี้นั่นน่ะสีทองกินใหญ่เลยค่ะ ถ้าเอาปลามาให้ก็จะร้องยกจานใบเก่าเอาข้าวมาคลุก กับเนื้อ